เอ้ย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เข้ามาสู่ part สามโอ้ lag ประจำเลย เข้ามาสู่ part สามแล้วนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคนคนเดิมครับ ที่เดิมเวลาเดิม
อ่าสวัสดีครับ
แต่ว่าคนที่ชื่อว่าอเมซอนไม่อยู่
ที่เดิม ที่เดิมเวลาเดิมนะครับ
แต่อเมซอนไม่อยู่
ไม่ใช่วันเดิมด้วยครับ
วันใหม่
ทิ้งของก็ยาวไม่หมดตัว
ก็เก็บไว้ในเชฟดิ ถ้าไหนไม่ต้องการนั้น ไม่ต้องการเนื้อหมูเพราะเนื้อหมูเขาจะล้นอยู่แล้ว เนื้อหมู
เนื้อหมูเต็มตัวเลย
เนื้อหมูมันจะทำให้เขาเต็มเนี่ย
เพราะ
อันนี้ไม่ต้อง
ที่มาใส่ไวเดอร์แมน
วีดต้องวีดต้องการไม่ต้องเอาขน ไม่ต้อง
เย่ redstone ได้บล็อก redstone เย่ได้บล็อก redstone
ล่ะ
เออ
ไม่ค่อยช็อตครับ
พี่เดียไป
นี่
พี่ฟิวไปกับผมไหม เดี๋ยวเอ็กซเรย์หาให้เอ้าเราจะเก็บทำไม ทิ้งไว้ อุ้ยอย่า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 
ไม่ใช่ครับ แค่ทำให้ให้แค่ทำให้ดาบทองมันพังเฉยๆครับ
อ๋อ ก็โยนทิ้งเถอะครับฉลาด
นี่นี่เรามีบล็อกนี้นี่มา
เดี๋ยวไอ้นี่ครับ
ไหนอะ
เดี๋ยวเดินแล้วมันเก็บใหม่อีกรอบครับ
บินอยู่เนี่ย นี่ตรงนี้นี่
แล้ว
นี่
ไม่เห็นแกอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่น รู้ว่ารู้ว่าใช้ที่ขุดอันนั้น
ยิงช็อต
อือฮึ โคขนาดไบรท์แล้วยังมองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ขนาดไบรท์เนสแล้วนะเนี่ยยังมองไม่ค่อยเห็นเลย
ชาร์จ
อ๋อไปแจกที่สปาวเหรอเอาไปแจกที่สปาว
เจอ diamond
อ่า
แต่บล็อกอะไร
แจกบล็อก redstone เนี่ยมันไม่ใช่ protect เบอร์
เย่เฮดเดอร์ เจอ diamond นี่
โอ้โหไอเบกนี่ เขาต้องตามหา
ทำไม
emerald เพราะ emerald มันหายากในโลกนี้ ใช่จะได้เอาไปเออพี่เดีย พี่ฟิวนี่จะมาก่อนนะไหม
อยากได้ที่ขุดละมุนสามพัน
โอเคเจอแล้ว emerald เผื่อขุดได้ protect
เฮ้ยหนึ่ง
เย้ไม่ได้ protect อ่ะเย้
เย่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 ดีใจด้วย ดีใจด้วย เย
เอ้ยไปเดี๋ยวขอที่ขุดละมุนสัมผัสแป๊บหนึ่ง
่
เราไม่มีเราไม่มีที่ขุดละมุนสามพันเรามีแต่ที่ขุดนุ่มนวล
เอาเหรอ
เออ
แล้วทำไมแกขุดได้บล็อกอะ redstone อะ redstone โอน
redstone oak ไม่ใช่ protect เลยขุดได้
เหรอ
เออเมื่อกี้เราขุด coal ขุดไม่ได้
ขนาด brightness แล้วทำไมยังไม่ได้
แกลืมเปิด mod สว่าง
เปิดแล้วเนี่ย เอ้ย
ไม่เอาลาพิษไม่เอา
คงทนประสิทธิภาพละมุนอ๋อเนี่ยละมุนสามพัน
นี่เดี๋ยวขอหน่อย คุณโปรเทคได้ไหม
ขุดไม่ได้แกต้องใช้ที่ขุดละมุนสามพันไอวีอ่ะ
เอ้ยไปหา
ต้องใช้ระดับ
ไปเอา
ต้องใช้ระดับขั้นเทพอ่ะ
เออ
ออกไป
แป๊บนึงตอนนี้
หายาก
ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปหาไดมอนด์พี่
อ่าฮะ
พี่ฟิวไปไหม
ไปดูครับ ไปครับไปครับ
พี่ฟิวไปไหม
ไปครับ
โอเค
อัดอยู่ต้องไปครับอัดอยู่ก็ต้องไปครับ
ไปเลย
ทีบีด้วยครับตกหลุมพรางครับ ขุดขึ้นก็ได้
โอเค
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย
มาเรามีโปรเทค
ที พี เอ
เจอละเจอละ
โอเคได้
มาเรามีโปรเทคหนึ่งอัน
โปรเทคอะไร
โปรเทคลาพิ
ใช้อันนี้ขุดเลยสองเท่าขุดสองเท่า ไม่เห็นสองเท่าเลย ทำไมคราวที่แล้วขุดยังสองเท่าเลย มันเหมือนคอมันก็โอ้โหใครทุบใครทุบ
มาระวังโปรเทคแล้วอ่ะ
เอ้ย
นี่โปรเทคนี่
ทุบออกเลย ทุบ
นี่กำลังวาง นี่แกดูเรา
ทุบ ทุบออกพีซ
แจกโปรเทควางโอ้ แต่แกขุดได้
อุ้ยอ่าเจอแล้วเจอแล้วใกล้ถึงละ พี่ พี่ฟิวออกก่อนพี่ฟิวออกก่อน
รู้เลยว่าแกคงมุ่งหน้าไปหาเพชร
เออ เอาเอาเลย
เฮ้ยแก แก
เลย
มามามาเราบอกอะไรให้
อะไร
เราอะ มีที่ขุดโชคโชคลาภใช่ไหม
ขุดลงมาเลยขุดลงมาเลย
ที่ขุดโชคลาภงั้น แกอย่าเพิ่งขุดเพชรก่อนเดี๋ยวเรามีวิธีอะไรบอกให้
เอ้ ยไอ้แม่งนี่
ไอ้นี่ไม่ฟังเปยนี่ไม่ฟังอย่าบ้าเพชรมากเลยแกบอกอะไรให้
แล้วทำไม
เฮ้ยแกไม่ฟังก่อนเออ
ก็ออก ก็ออกไปตาเขาจะขุดนี่
แก แกไม่ฟังก่อนอ่ะ
ขี้เกียจฟังขี้เกียจฟังขี้เกียจฟังออกไป
นี่นี่ก่อนอีกแล้วนี่
ออกไปตา
ไอ้มานี่แกมาดูที่ขุดนี่ก่อนแรงงู นี่นี่ไอ้นี่ขุดได้สองอัน นั่นเห็นไหมมันเบอร์สองอันนั้นที่ขุดเรา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ไม่เห็นเพราะไม่ได้ดู
กวนตีนเหรอ
เอาเบอร์จริงเวอร์เอาเพชรคืนมาเลย
แม่เราด่าเราแกกวนตีน
เอาแล้วทำไมอ่ะแกมากวนเขาก่อน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย.